สวัสดีทุกๆคนครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของตัวละครหัวหน้าทีม FBI เจมส์ แบล็กกันนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เจมส์ แบล็ค ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 32 ไฟล์ที่ 325 และปรากฏอยู่ในรูกุญแจปกหลังของมังงะเล่มที่ 57 สำหรับในอนิเมะถ้าเป็นการนับแบบไทย ตัวของเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ 6 ตอนที่ 277 บุรุษผู้มาจากชิคาโก สำหรับผู้ให้เสียงพากย์ในอนิเมะฉบับภาษาญี่ปุ่นจะมีผู้ให้เสียงอยู่ด้วยกัน 2 คน คนแรกคือคุณคายุมิ อิเอมาสะ จะให้เสียงไว้ในอนิเมะจนถึงตอนล่าสุด และใน The Movie ที่ 18
彼らが刑事で、しかも私のことを日本語が話せる外国人だと知っているなら、最初に名前ぐらい確認するはず。だから分かったんだ。私の正体を知りながら、知らないふりをして近づいてきた怪しい奴らだとね。
แต่หลังจากนั้นคุณคายุมิ อิเอมาสะก็ได้เสียชีวิต จึงได้คุณฮาชิ ทาคายะมาพากย์เสียงตัวละครเจมส์ แบล็คต่อใน The Movie ที่ 20
では解析でき次第教えてほしい。どこまでの情報が漏洩したのか、一刻も早く把握しなければ。
และในฉบับภาษาไทยตัวละครเจมส์ แบล็คก็มีผู้ให้เสียงอยู่ด้วยกัน 2 คนเช่นกัน ก็คือคนแรกณนูน มนูนเรืองเชื้อเหมือน จะให้เสียงพากย์เอาไว้ในช่วงปีที่ 6 ถึงปีที่ 10
ถ้าพวกเขาเป็นตำรวจและรู้ว่าฉันเป็นชาวต่างชาติที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็ ตอนแรกก็น่าจะถามชื่อเสียงเรียงนามก่อนสิ เพราะงั้นถึงรู้ไงล่ะ ว่าพวกนั้นไม่น่าไว้ใจ เพราะทั้งที่รู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ก็เข้ามาทักทาย โดยแกล้งทำเป็นไม่รู้จัก
และหลังจากที่น้ามนูนเกษียณจากงานพากย์ไป คนที่มาให้เสียงตัวละครเจมส์ แบล็คต่อก็คือพี่หนึ่ง ภัทรวุฒิสมุทรนาวีครับ
แต่ว่าถ้าเราผลีผลามก็เท่ากับเป็นการประกาศบอกพวกมันว่าเธออยู่ที่นี่นะ ถ้าหากมีโรงพยาบาลอื่นให้พาไปซ่อนตัวได้ ก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
ในส่วนที่มาของชื่อตัวละครเจมส์ แบล็คนั้น จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แหล่งก็คือ 1. จะมาจากชื่อของเจมส์บอนด์สายลับ 007 หรือเจมส์ดีน คนดังในอเมริกาตามคำสันนิษฐานของไฮบาระ และ 2 จะมาจากเจมส์มอริอาตี้คู่ปรับของโฮมตามคำสันนิษฐานของโคนัน สำหรับประวัติของเขา เจมส์ แบล็คเกิดที่เขตแมรี่ลีโบน ย่านเดียวกับเบเกอร์สตรีทในลอนดอน ประเทศอังกฤษ ก่อนจะย้ายไปยังชิคาโก ประเทศอเมริกา และเติบโตที่นั่นแบบพลเมืองอเมริกันคนหนึ่ง ต่อมาเขาก็ได้เข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ FBI โดยเมื่อ 20 ปีก่อน เจมส์ได้พบกับโจดี้ สตาร์ลิงเป็นครั้งแรก ในคดีการตายของครอบครัวโจดี้ ทาง FBI จึงได้ยื่นข้อเสนอให้โจดี้เข้าร่วมโปรแกรมพิทักษ์พยาน แต่เธอก็ปฏิเสธ และภายหลังโจดี้ก็ได้เข้ามาร่วมเป็น FBI และปฏิบัติการภายใต้สังกัดทีมของเจมส์ เจมส์นั้นได้พบกับพวกโคนันเป็นครั้งแรก ที่งานแสดงละครสัตว์ Paul and Annie ที่ญี่ปุ่น โดยหลังจากจบงานตัวของเจมส์นั้นถูกนักข่าวเข้าใจผิดว่าเป็นแลนดี้ฮอคเจ้าของคณะละครสัตว์ เนื่องจากมีใบหน้าที่คล้ายกัน จึงถูกนักข่าวรุมสัมภาษณ์ยกใหญ่ และโคนันที่อยู่แถวนั้นก็จับสังเกตได้ว่าเจมส์นั้นไม่ใช่เจ้าของคณะละครสัตว์ จากการฟังสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษ จึงเข้าไปช่วยและปลีกตัวออกมาได้ ตัวของเจมส์อยากจะขอบคุณเรื่องที่ช่วยเขาไว้ จึงอาสาจะเลี้ยงข้าวกลุ่มนักสืบเยาวชน และในขณะที่เจมส์เดินไปเอารถที่จอดเอาไว้นั้น ก็ได้ถูกแก๊งโจรลักพาตัว เข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าของงานอีกครั้ง และก็ถูกจับตัวขึ้นรถตำรวจไป แต่เจมส์ก็ได้ทิ้งคำใบ้เกี่ยวกับคนร้ายเอาไว้ เป็นพวงกุญแจที่ทำสัญลักษณ์ไว้ตรงอักษรตัว P and A โดยพวกโคนันก็ได้เก็บพวงกุญแจนั้นและถอดความหมายของตัว P and A ได้ โดย P and A จะถอดความได้คำว่า Panda ซึ่งจะหมายถึงรถตำรวจของญี่ปุ่นที่มีสีขาวดำเหมือนกับแพนด้า จากนั้นพวกโคนันจึงได้ทำการแจ้งตำรวจ และสามารถเข้าช่วยเจมส์ได้ทันเวลา สำหรับลักษณะของเจมส์เขานั้นเป็นชายสูงอายุผมสีเทาที่ฉลาดมีไหวพริบ ช่างสังเกต มีความเป็นผู้นำและเป็นที่เคารพนับถือของลูกน้องในทีม ด้วยความที่เจมส์นั้นเป็นหัวหน้าทีม FBI ที่คอยสั่งการในเรื่องต่างๆ และคอยรับรายงานจากลูกน้องในทีม ทำให้บทบาทในเรื่องของเขานั้นอาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็มีช่วงที่เขานั้นมีบทบาทเยอะเป็นพิเศษอยู่ ก็คือช่วงที่ FBI ปะทะกับองค์กรชุดดำในตอนดำปะทะแดงเดือด และเจมส์นั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้ว่าอากาอิ ชูอิจินั้นไม่ได้ตายที่สันเขาไลฮะ เพราะว่าก่อนที่อากาอิจะออกไปพบกับมิซึนาชิเรนะที่สันเขาไลฮะนั้น เจมส์ได้เข้าไปพูดคุยกับอากาอิ และได้สังเกตเห็นว่านิ้วมือของอากาอินั้นถูกเคลือบอยู่ และก็ขอเสริมทิ้งท้าย ในช่วงตอนแรกที่เจมส์ แบล็กนั้นปรากฏตัวในฉบับอนิเมะปีที่ 6 คดีบุรุษผู้มาจากชิคาโก ตัวของเขานั้นจะมีสีผมเป็นสีทอง แต่ในตอนต่อมาที่ปรากฏตัว ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีผมสีเทาเหมือนตามต้นฉบับครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของหัวหน้าทีม FBI เจมส์ แบล็ค ขอฝากเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ